สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้พามาชมอัญมณีสวยงามอีกนะครับเป็นพลอยทับทิมนะครับผมตัวนี้เป็นพลอยทับทิม ของสิบกรอัญมณีนะครับผมในตัวนี้พลอยทับทิมอันนี้เป็นพลอยของทับทิมของบ่อจอห์นสันนะครับนี่เป็นพลอยหลังเบี้ยนะครับผมเอาพลอยหลังเบี้ยมาให้ชมนะครับอันนี้เป็นของบ่อจอห์นสันทับทิมนี้มีความแข็งในระดับเก้านะตามค่าสเกลของโมเป็นอัญมณีแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของนะครับผม อย่างเม็ดนี้นะครับผมเม็ดนี้ก็สวยนะครับสีแดงนะครับสีแดงสวยนะครับผมเพราะแต่ละเม็ดนี่ก็สีสวยเม็ดนี้ก็สีแดงอมชมพูนะครับผมของบ่อจอห์นสันนะครับของแอฟริกานะครับเป็นพลอยทับทิมภาษาอังกฤษเรียกว่า ruby นะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า ruby อย่างตัวเม็ดต่อไปนี่นะครับผมหนึ่งเม็ดนี้นะครับผมเม็ดนี้เจียระไนเป็นแบบเหลี่ยมนะครับเม็ดนี้หนัก หกจุดสองห้า กะรัตนะครับหนัก หกจุดสองห้า กะรัตตอนนี้สวยนะครับเจียระไนเป็นรูปเหลี่ยมนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเนี่ยผมเอามาถ่ายใส่แสงแดดนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพัน เก้าร้อย บาทสวยงามมากเลยนะครับทำแหวนได้ทำจี้นี่สวยงามมากเลยเม็ดนี้นะครับผม นะมี เป็นเนื้อแก้วนะครับเป็นพลอยเนื้อแก้วพลอยทับทิมเจียระไนเป็นแบบเหลี่ยมประกายนะครับสวยงามนะครับผมอันนี้นะครับผมสนใจติดต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี สิบกรนะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สิบกร ดอท คอม นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ หกจุดสองห้า กะรัตนะครับเม็ดนี้นะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ เม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้ พลอยทับทิมนะครับผมให้ช่างเจียระไน นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจะทำเจียระไนเป็นหลังเบี้ยนะครับผม เจียระไนออกมาเป็นหลังเบี้ยนะแต่ก็สวย ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยตัวนี้เนื้อสะอาดเนื้อสวยนะครับเป็นของทับทิมของบ่อจอห์นสันเหมือนกันนะครับ เนื้อออกสีแดงอมชมพูนะครับสีแดงเนื้อเนียนนวลเนียนสีสวยนะครับผมอัญมณีแห่ง อำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ครอบครองนะครับผมเนี่ยเอามาชมกันใกล้ๆนะครับผมชมใกล้ๆเนี่ยสวยสวยงามมากเลยนะครับทำแหวนนี่ทำจี้ก็สวยนะครับทำแหวนนี่ทำจี้ก็สวยหมดทั้งนั้นเลยนะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับผม เม็ดนี้สีแดงสดใสเลยนะครับออกสีแดงเลือดนกเลยนะครับสว่างสดใสเม็ดนี้หนัก เท่าไหร่นะครับหนัก สิบห้าจุดสี่ห้า กะรัตนะครับเม็ดนี้หนัก สิบห้าจุดสี่ห้า กะรัตนะครับสวยงามสีแดงเลือดนกนะครับราคานะครับผม ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสีแดงเลือดเนื้อแก้วเหมือนกันนะครับผม สิ ห้าจุดสี่ห้า กะรัตนะครับเป็นเม็ดใหญ่นะครับ สิบห้าจุดสี่ห้า กะรัตราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมติดต่อมาได้ ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ ศูนย์เก้าสามศูนย์ นะครับของสิบกรอัญมณีสวยนะครับอันนี้ พลอยทับทิม สิบห้าจุดสี่ห้า กะรัตนะครับผม สิบห้าจุดสี่ห้า กะรัต นะฮะ มามาชมเม็ดต่อไปนะครับผมเม็ดนี้หนักเท่าไหร่ครับ เม็ดนี้หนัก สิบเก้าจุดสามห้า กะรัตนะครับ สิบเก้าจุดสามห้า กะรัตเม็ดนี้ก็เนื้อเนียนสวยสะอาดบริสุทธิ์เลยเป็นเม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ราคาถูกนะครับราคาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเป็นพลอยของบอร์ดจอห์นสันนะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมสวยงามมากเลยเป็นสีแดงอมชมพูนะครับสีแดงอมชมพูสวยนะครับผมเนี่ยที่เนื้อเนื้อเนียนเนื้อ สวยสะอาดเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ผมเอาวางถ่ายถ่ายให้ชมเนี่ยตัวนี้ สวยนะครับผม ของบอร์ดจันสันพลอยอัญมณีแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของนะครับผมสวยงามมากนะครับเม็ดนี้หนัก สิบเก้าจุดสามห้า กะรัตเกือบ ยี่สิบ กะรัตราคาแค่ สองพัน บาทนะครับนะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้ เม็ดนี้หนักเท่าไหร่ครับเม็ดนี้หนัก ยี่สิบหก จุดเก้าศูนย์ กะรัตนะครับเม็ดนี้หนัก ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ กะรัตนะครับเป็นเนื้อแก้วเหมือนกันนะครับผม ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ กะรัตราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมาชมก็ใกล้ๆนะครับไม่ถึงไม่ถึงกะรัตละร้อยนะครับผมนะเพราะผมขายตามสภาพความสวยของมันนะครับแต่สวยนะครับผมใช้ได้หมดทุกเม็ดเลยเอามาให้ชมกันมีดีไม่ดีใหญ่หมดเลยนะครับในชุดนี้นะครับพลอยแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของนะครับพลอยทับทิมป้องกันภูตผีปีศาจได้ด้วยหมดทุกอย่างเลยนะครับพลอยทับทิมถือว่าเป็นราชาแห่งอัญมณีมีความแข็งในระดับเก้านะครับเป็นราชาแห่งอัญมณีนะครับผม เอามาชมเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้หนักเท่าไหร่ครับเม็ดนี้หนัก สามสิบเอ็ดจุดสองห้า กะรัตนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า กะรัตเป็นเม็ดใหญ่มากที่สุดในชุดนี้นะครับผมเม็ดนี้นะ ขายกะรัตร้อยกว่าบาทนะครับเม็ดนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับสวยใหญ่มากเลยทำจี้ก็สวยแต่ทำแหวนนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผมเนี่ยนี้ใหญ่เลยทำจี้ทำจี้จะสวยนะครับผมสีแดงอมชมพูนะครับผมอัญมณีนำโชคลาภนะครับสีแดงอมชมพูเป็นเนื้อแก้วเหมือนกันนะครับผมเม็ดนี้หนัก สามสิบเอ็ดจุดสองห้ากะรัตเลยนะครับราคาแค่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็จะติดต่อมาได้ ศูนย์หกสาม สี่สาม สี่ศูนย์เก้าสามศูนย์ นะครับผมชมเม็ดต่อไปนะครับผมเม็ดนี้ เจียระไนเป็นรูปเหลี่ยมมรกตนะครับเป็นรูปเหลี่ยมมรกตนะครับเจียระไนเป็นรูปเหลี่ยมมรกตสวยนะครับผมเม็ดนี้สีแดงสดใสเลยนะครับหนัก เก้าจุดสามศูนย์ กะรัตหนัก เก้าจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับรูปเหลี่ยมมรกตนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมหนัก เก้าจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ หนัก เก้าจุดสามศูนย์ กะรัต ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับอัญมณีแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนะครับผมนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นสวยนะครับผมรูปเหลี่ยมมรกตนะครับผม ตัวนี้ ทำแหวนหรือทำจี้ก็สวยหมดทุกอย่างเลยนะครับผม อัญมณีทับทิมนะครับซึ่งมีความแข็งในระดับเก้านะครับสำหรับวันนี้ก็เอาพลอยสวยๆงามๆมาให้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้ามีอะไรก็ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ